จัดฟันใสปะทะจัดฟันเหล็ก สวัสดีครับ หมอจากจันทบุรีนะครับ วันนี้จะมาแจกแจงชี้แจงข้อแตกต่างระหว่างจัดฟันใสและจัดฟันเหล็กนะครับ เพื่อนๆท่านไหนเคยจัดฟันแบบไหนคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็มาถึงเรื่องแรกเลยนะครับ ขั้นตอนในการจัดฟันใสจัดฟันเหล็กเนี่ยคล้ายกันมากเลยนะครับ ก็คือปรึกษาวางแผนแตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าจัดฟันใสเนี่ยจะเป็นเครื่องมือมาเป็นชุด ซึ่งคนไข้ใช้ได้แค่คนเดียวนะ คนอื่นใช้ไม่ได้นะครับ ประสิทธิภาพนะครับ สมัยนี้จัดฟันใสมาเข้าใกล้จัดฟันเหล็กมากเลยนะครับ แต่ยังมีสิ่งบางอย่างที่จัดฟันใสทำไม่ได้นะ ก็คือเรื่องของการตั้งฟันกรามนะครับ หรือเคสที่ทำการสลับซับซ้อนมากๆนะครับ อาจจะยังทำไม่ได้เท่าจัดฟันเหล็กนะ ทีนี้เรื่องความสบายในการสวมใส่นะครับ ก็คือจัดฟันเหล็กเนี่ยมันเหมือนฟันปลอมติดแน่นเลย มันถอดไม่ออกนะครับ ลวดก็บาดปากได้แต่จัดฟันใสมันถอดออกมาได้ทำความสะอาดได้ กินข้าวก็ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสบายกว่านะ เรื่องทำความสะอาดนะครับ จัดฟันใสจะทำความสะอาดง่ายกว่าเยอะมาก ก็คือถอดออกมานะครับ แล้วก็ล้างเหมือนฟันปลอมเลยนะ เอาสบู่อะไรล้างได้นะครับ แต่จัดฟันเหล็กต้องใช้ super floss หรือว่า floss threader นะครับ เป็นด้ายร้อยไหม แล้วเข้าไปถูถูถูเหมือนผ้าเช็ดตัวนะ ซึ่งนี้ต้องอาศัยความชำนาญและการฝึกฝน ค่าใช้จ่ายนะครับ ปัจจุบันจัดฟันใสไม่ได้แพงกว่าจัดฟันเหล็กแล้ว แค่ต้องจ่ายเป็นก้อน